สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย
สวัสดีครั บ
Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จัดเมนู
ตำซั่วไข่ลูกเป็ดครับมื้อนี้
ไข่ลูกเป็ด
อืมๆๆไข่ลูกเป็ดมาได้มา งามๆเด้อครับมื้อนี้โอ้โหอืม
ไข่ตัวงามๆ
ท่านเป็นโตซ้ำครับ
อืม
โตก็มีแล้วครับนี่
แบบเป็นโต
เป็นโต
มีมีเป็นโต
มีเป็นโตครับอืม
ถ้าถ้าบ่กินนี่ก็คือเอาออกพี่น้อง
อืม
โตยังอ่อนๆอยู่อะ
อืม
แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
มามาครับมากินตำซั่ว
แกะออก อันนี้
ไข่ลูกเป็ด
อันนี้ไข่ด้าน
ยุบตำบักหุ่งครับ
อ๋อ อืม เส้นข้าวปุ้นเหนียวๆ อืม
อืม ผักเดี๋ยวผักกาดกรอบด้วยครับ
มากระเจี๊ยบ อืม <laughs> มันก็เห็ดเอาว่าซั่นมากระเจี๊ยบ มันกินได้แต่ในบ่ อืม กูปอก แก
โอ้ มันดีขนาดเลยเนาะ
ม้วนเส้น ใส่กับไข่ลูกมื้อนี้ แล้วผักชีนำเอาอยู่บ่ ผักชีผักบุ้ง ผักหอมเปรย์
อืมผักกาดกรอบด้วยครับพี่
อันนี้บ่แม่นไข่เด้อพี่น้องหมูกรอบ ตำใส่มะกอก แล้วเอาอันนี้ออก อืม
เป็นจั่งใด
ยำกินเล่นก็แซ่บเนาะ มันแข็งไปมุมเบิดบ่ได้
ตัวนี้ครับแซ่บ ว่ามันดีนะครับ
ไข่แดง อืม ข้าวปุ้นเส้นเหนียว
เส้นเหนียวดีกว่า
อืม เริ่มมาหลายโต อันนี้บ่
อืม
ไข่ลูก อืม มันเป็นตัวอ่อนๆ เอาออก ถ้าบ่กินก็เอาออก มานำไข่นั่นล่ะ อืม เป็นได้กินอันที่แข็งๆบ่ ถ้าแข็งยำบ่ได้ก็เอาไว้ อากาศมันเป็นอึมครึมเนาะ มันเป็นเงาๆเป็นจั่งใดบุ คือจั่งฝนสิตกแหน่ ไข่มันมีหลายหลายระยะ
ระยะนี้พอดีนี่
อืม
มันดีครับ ใส่กับตำซั่วฮะนี่ห้วย สุดยอดอู้ยคนน่ะ
ไปเห็นอยู่ในตลาด ก็เลยเอามาอันเบิ่งเห็น เห็นมันงามแหม แต่ว่าตำซั่วมันใส่มาบักหลายแหม คือว่าสิกินเบิดอื้อ
อยู่ได้เนาะเผ็ดเนาะ ทำกับปุ่นหมดแล้ว
มาฮอดมันหิวเนาะ มันก็คือจั่งอั่น คือจั่งมันสิบ่อิ่มนี่ ก็เลยใส่บักหลาย ไข่ เอ้า กินตั้งที่กินได้ แต่แข็งแข็งนี่ไว้ก่อน เป็นจั่งใด โอ้ ขออนุญาตเอาตัวลูกออกมาออก
แข็งๆก็แซ่บ แต่ว่าคือค่อยมันดีเด้อเขาว่าเนาะ
อืม
ใส่กับเส้นข้าวปุ้นหั่นนี่โว้ยเส้นข้าวปุ้นเหนียวๆหั่นนี่สุดยอด
แต่ต้อง ต้องยำกินเล่นไปเรื่อยเรื่อย ผักชีก็จนแก่ อืม ช่วงมันแดดแสงแรงเนาะ แสงตา อืม สิแต่ลวกมาแหมพี่น้อง
เหนียว
มันแทบจะกัดบ่ได้เลย แก่ น่าจะแก่ทุกอัน นะ อืม
ตอนลวกบ่ได้กินมึงนะครับ <laughs> เอามาโหลด
บ่ได้ว่าเอามาแล้วบ่กินอะ เบิ่งอันนี้ อืม เป็นบางอันอยู่
อืมพอแผ่วอยู่ เดี๋ยวจะกันน้ำเพื่อ
ละหน่วย ดับกินข้าว ข้าว ข้าวเดียวหมด แกะออก แขนไข่เลยเนาะ
<laughs> น้ำสดอยู่
นี่แหละจังอันเดอันเอากินเอาอันตำซั่วเอา
จะไม่น้ำสดมั้ง
ยังมีน้ำสด แขนไข่ เอารสเจ้าไข่ มันสิ สิแข็งๆแล้ว
<laughs> เมียว่าที่แขนแขนใครวะหันโอ้วันนี้สนะ
ตำซั่วกะจานมาหลายแรง อืม แบบว่าอัน ข้าวปุ้นมันเป็นข้าวปุ้นแห้งเนาะ เราลวก เราลวกมันบ่อืดไปหนา ถ้าบ่ว่าอืดในท้อง <laughs> อืม
เอาเอาผักแพรวดับคาวนะครับ นี่เลย สุดยอดแล้วครับมื้อนี้ ตำซั่วไข่ลูกเป็ด
พอแล้ว ไปต่อบ่ไหว
แต่น้อยตำมาสวดถาดครับมื้อนี้บ่เบิดครับมื้อนี้
ตำมาหลายหลาย อู้ย เหลือเอเหล่ว่าซั้น บ่ บ่แม่นว่าถอกถิ้มเดะนี่ เดี๋ยวลูกชายมา กลับมาแต่โรงเรียน ใส่ต่ออีก <laughs> ยังมีอีกรอบเดะบัด <laughs> บ่แม่นว่าเสียของ เอ้า มื้อนี้ กินตำ ตำซั่วไข่ลูกเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นไข่ลูกเป็ดอิหยังเกาะเพิ่นว่า ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม แต่เราก็ คือว่าล่ะมันเป็นไข่นำเข้าบ่หรือจั่งใด แต่ส่วนแข็งแข็งนี่ <laughs> มันเรียกว่าไข่อิหยังเกาะ ไข่ด้าน ไข่ด้านมันสิ
แม่น
มันก็ยำ มันสิแบบว่า มันก็กึดกึดดีอยู่ แต่ว่า เราเอาไว้ถ้า ยำหลังเนาะ <laughs> อ้าว มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ